ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับครับยันต์ชาแนลในคลิปนี้พาพี่น้องมาเนี่ยผัดบะน้ำนะครับผัดน้ำเต้ากับผัดเห็ดโคนน้อยนะครับ ครับตอนนี้เราเอาจิ้นหมู ลงไปคั่วนะครับ ตามด้วยกระเทียมและพริกขี้หนูนะครับ ลงไปคั่วนะครับ ได้ตีแล้วเราเอามะนาวนะครับลงไปคั่วด้วยกันเลยครับ ต่อไปก็ปรุงรสเลยครับ ผงนัว รสดีซีอิ๊วขาวฝาเขียวเต้าเจี้ยวใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอเมนูนะครับเมนูง่ายๆนะครับ แต่รับประกันความอร่อยเหมือนเดิมครับ รสชาติจะหวานหอมนะครับ นี่ครับ รอสุกนะครับตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ เมนูผัดเห็ดโคนน้อย ก็ใช้วิธีเดียวกัน กับผัดมะนาวนี่นะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ กับการนำเสนอเมนู ง่ายๆแต่รับประกันความอร่อยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์ ยันต์ชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะจัดเมนูเด็ดๆให้พี่น้องได้รับชมครับขอบคุณครับ